ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
พี่น้องใส่หูฟัง ในการรับชมครับพี่น้องจะได้รับชมความชัดเจนผ่านหูฟังในค่ำคืนนี้นะครับ
เอาไม่ต้องกักอะเด้งอยู่เด้งอยู่ขอโทษที่พี่โทรมาแล้วไม่ได้รับอะเด้งอยู่เด้งอยู่หมดไปแล้วตั้งกี่ขวดก็ไม่ได้นับอะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็แทบจะพับอะคืนนี้จัดไปยาวๆเรียวไม่เมามันเรามาโยกโยกโยกและก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยาย ยาย อะโยกโยกโยกและก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยาย ตัวแม่หรือแค่เพื่อแล้วแต่ที่แกเลือกว่าไงนะคะคนดีช่วยพูดอีกทีพี่ฟังไม่รู้เรื่องแน่จริงแล้วก็ออกมาเด้งวันนี้หนูไม่ได้ลาเล่นจะเป็นเกย์หรือเป็นชะนีวันนี้สามัคคีพร้อมแล้วมาโยกโยกโยกและก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยาย
อายอายอาย
อะโยกโยกโยกและก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยาย
แม่นว่าเอาเด้อเป็นอย่างน้อถึงจะเบิ่งบ่ออกแม่นซับขาหลอกหลอกใส่ให้มาคะแนนเบิ่งตาหูเบิดสุยางคะเลี้ยวบัดยางเป็นตาสาอ่อนมาอ่อนสะอ่อนแอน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 ที่แรกว่าแม่นละผู้ใส่เต็มโตว่าแม่นละผู้ใส่เต็มโตจนได้โมโหรอขายคุณแม่เป็นคุณแม่ตัดสินใจทักบัดเทื่อย่ำเฮาคุยเฮาแต่บัดสิเป็นคุณแม่เกิดความจริงใจจะบ่อยู่บ่ได้ขอขอถามแน่ถามแน่ขอขอถามแน่
เอาไม่ต้องกักอะเด้งอยู่เด้งอยู่ขอโทษที่พี่โทรมาแล้วไม่ได้รับอะเด้งอยู่เด้งอยู่หมดไปแล้วตั้งกี่ขวดก็ไม่ได้นับอะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็แทบจะพับอะคืนนี้จัดไปยาวๆเร็วๆไม่เมามันเรามาโยกโยกโยกแล้วก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋แมนบอยาย
อายอายอาย
อะโยกโยกโยกแล้วก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋แมนบอยายโอ้ย
โอ้ ละน้อ ฮะโอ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 ฮะโอฮะโอฮะโอ หน้าเวทีหนูฟาดแน่รู้ว่าใครเป็นใครเขาอยู่ตรงนี้หนูคงไม่พลาดแน่
พลาดแน่
ฟาดแน่หน้าเวทีหนูฟาดแน่ขอร้องให้เล่นกันเพราะบอกเดี๋ยวมันจะจบไม่สวยนะแม่
เอาไม่ต้องกักอ่ะเด้งอยู่เด้งอยู่ขอโทษที่พี่โทรมาแล้วไม่ได้รับอ่ะเด้งอยู่เด้งอยู่หมดไปแล้วตั้งกี่ขวดก็ไม่ได้นับอ่ะแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วสี่แก้วห้าก็แทบจะพับอ่ะคืนนี้จัดไปยาวๆเร็วไม่เมามันเรามาโยกโยกโยกแล้วก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋เป็นบอยาย
อายอายอาย
อะโยกโยกโยกแล้วก็ยายเริ่มจากทางขวาไปทางซ้ายแล้วเจ้าเป็นเก๋ แม่นบ่ยาย
เย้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 
ขอบคุณค่ะ
ชวดเดี๋ยวก่อนเขา
ค่ะ
เบิดแล้วดิ
เบิร์ดไปค่ะมันอืมโปรโมท
เบิดแล้ว
มีไหมคะ
แม่เบิดแล้วแม่ ปาดหมดมาออกเงินน้ำของเราเงินครับ
ขอบคุณค่ะอู้อยู่เจริญอยู่เจริญอยู่เจริญเจริญชาลอตคอนโดชาลอตคอนโดชาลอตคอนโดขอบคุณค่ะ
โอ้ยเนาะคิวเพิ่นออกตีสามเพิ่นสิมา
คุ้มค่ะ
เออเอา
ค่ะ มีซิมมีซิม
มีสิม
มาค่ะมาเจอกับมะเดี่ยวนะคะช่วงนี้ก็ต้องมาบอกว่ามาของดีบอกค่ะ สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่โตเกียวไลฟ์สตรีมมิ่ง อี พี ที่ สี่สิบห้า นะคะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและสวัสดีนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในโรงละครแห่งนี้ค่ะมะเดี่ยวนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะ อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะสำหรับ อี พี ที่ สี่สิบห้า ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคของเรานะคะต้องบอกว่าเรื่องราวเรื่องราวเราเรื่องราวของวันนี้ค่ำคืนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกมุมหนึ่งเป็นอีกมุมมองหนึ่งเราอาจจะเคยได้ยินแง่ความรักของผาแดงนางไอ่นะคะวันนี้เราจะมาโฟกัสที่พังคีบ้างนะคะซึ่งอยู่ใต้บาดาลเป็นพญานาคที่หลงรักนางไอ่คำวันนี้เราจะมาโฟกัสหัวใจของเขานะคะว่าเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ทั้งหมด จากแต่ก่อนนะคะวรรณกรรมต่างๆเราอาจจะเคยโฟกัสแค่ผาแดงนางไอ่วันนี้โตเกียวมิวสิคนะคะอยากนำเสนอนะคะสำหรับมุมมองความรักของพังคีนั่นเองนะคะซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ เป็นคนที่รักสำหรับ นางไอ่คำนะคะต้องบอกว่าตำนานผาแดงนางไอ่นี่คือเป็นตำนานความรัก ของชาวอีสานของเรากันเลยทีเดียวนะคะวันนี้โตเกียวมิวสิกก็อยากสืบสานตำนานนี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะในเดือนหน้านี้นะคะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเรานะคะก็จะได้ไปร่วมนะคะสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะซึ่งเป็น ตำนานหลักนะคะเป็นเรื่องราวหลักของผาแดงนางไอ่ เลยทีเดียวนะคะวันนี้เราก็เลยหยิบยกเอาเรื่องราวส่วนหนึ่งของตำนานผาแดงนางไอ่นะคะหยิบยกมานำเสนอนะคะให้กับคุณผู้ชมทั้งที่อยู่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้รวมไปถึงที่กำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์สด live streaming กลุ่มปิดของเรานั่นเองนะคะ สำหรับนะคะ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคของเราที่ผ่านๆมานะคะ วันนี้ปีกว่าแล้วนะคะที่เราได้รับชมละครดีๆแบบนี้รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะคะที่สร้างขึ้นสำหรับลูกๆน้องๆนะคะศิลปินแดนเซอร์ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิครวมไปถึง เบื้องหลังต่างๆทุกแผนกทุกฝ่ายด้วยนะคะเร็วๆนี้นะคะ อี พี ที่สำคัญและเชื่อว่าเป็น อี พี ที่ หลายๆคนเรียกร้องและคิดถึงกำลังจะกลับมานะคะเป็นการแข่งขันการต่อสู้ระหว่างนะคะศิลปินและแดนเซอร์ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะที่จะขนศักยภาพและความสามารถที่เขามีทั้งหมด นะคะมาโชว์และมาแสดงนะคะให้กับ เอฟ ซี รวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะคะซึ่งในเร็วๆนี้รอติดตามกันได้เลยนะคะต้องบอกว่าเป็น อี พี ที่เข้มข้นและสนุกนะคะ สำหรับ ที่กำลังจะถึงนี้นะคะรวมไปถึงนะคะศิลปินและแดนเซอร์นะคะบางท่านนะคะก็อาจจะยังไม่เคยนะคะที่จะได้ แสดงความสามารถอื่นๆให้ เอฟ ซี รวมไปถึงคุณผู้ชมได้รับชม อี พี อันเร็วนี้อันใกล้นี้นะคะรอติดตามกันได้เลยรวมไปถึงนะคะใครยังคิดถึง special ต่างๆนะคะของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะอยากเห็นความสนุกสนานนะคะเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวซื้อบัตรได้เลยนะคะไม่ต้องห่วงนะคะว่าโตเกียวมิวสิกจะเงียบจะหายไปไหนนะคะขอเพียงคุณผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเตรียม support เตรียมสนับสนุนของค่ายเพลงโตเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเรารวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของเราไว้ได้เลยนั่นเองนะคะและสำหรับละครในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับผู้ที่รับชมในโรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเดี๋ยวขอความร่วมมืออย่างหนึ่งนะคะกรุณานะคะปิดเสียงเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะคะรวมไปถึงนะคะไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดในทุกกรณีนะคะถ่ายเป็นภาพนิ่งได้ถ่ายเป็นวิดีโอได้นะคะสามารถโพสต์นะคะ ยินดีเลยนะคะแต่ขอความกรุณานะคะอย่าไลฟ์สดนะคะอยากให้ รับชมผ่านทางกลุ่มของเรานะคะเป็นที่เดียวและที่แรกนั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของพังคีวิญญาณรักและการหลุดพ้น คือมหากาพย์ความรักข้ามภพ ผสานเสน่ห์แห่งตำนานพญานาคและคำถามสำคัญของหัวใจความรักแท้คือการครอบครองหรือการปล่อยวาง กับโตเกียวไลฟ์สตรีมมิ่ง อี พี ที่ สี่สิบห้า กับเรื่องราวของพังคีเชิญรับชมค่ะ
มาเดี๋ยวแม่เลื่อน แม่เลื่อนให้แม่ มาเดี๋ยวแม่เลื่อนให้